ตอนนี้ผมอยู่สวนคุณป้าจรูญนะครับผมเนื่องจากว่าคุณป้าจรูญเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คือเรื่องของลิ้นหัวใจรั่วเดี๋ยวเราจะพาชมสวนคุณป้าจรูญซึ่งผมเกริ่นก่อนครับว่าสวนคุณป้าจรูญเนี่ยตอนแรกเอาผลิตภัณฑ์เทพดินยาฟู่มาใช้
จ้ะ
ต้นมันโทรม
จ้ะ
ต้นมันมีปัญหาไงบ้างครับป้า
มันเหลืองเป็นก้านธูปน้ำเหลืองไหล
ใบเหลืองก้านทูบต้นโทรม น้ำเหลืองไหลก็อันนี้ไฟท็อป
จ้ะ อ่ะ
ทั้งสวนเลยใช่ไหมครับ
ทั้งสวนเลย
ใช้ของเราปุ๊บเป็นยังไงครับ
ก็ เริ่มดีเลย
เริ่มดีเลยฟื้นเลย
อ่ะ ใบมาก่อนเลย
แล้วก็ใช้เรื่อยมา
ใช้เลยมา
ระยะเวลาประมาณ2ปีได้ไหมฮะ
เกือบ2 ปี
เกือบ2ปี
อ่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้เวลานี้ปัจจุบันนี้
จ้ะ
ออกลูกแล้ว
จ้ะ
ลูกประมาณไซส์ไหนครับตอนนี้
นั่นนี่เนาะไข่ไก่เนาะ
ไข่ เลยแล้วป๋องนมป๋องนมไซส์ป๋องนม
เออเออ จ้ะ
แล้ว ป้าบอกว่าประทับใจมากเพราะตั้งแต่ทำสวนทุเรียนมาเนี่ยไม่เคยได้ลูกไซส์แบบนี้แล้วก็ความสวยของทรงลูกไม่เคยได้แบบนี้เลย
จ้ะ
คือพูดง่ายๆเดินในสวนตอนนี้เห็นอนาคตเลย
<laughs>
<laughs> เห็นอนาคตเลยทีนี้เมื่อกี้เนี่ยคุยกันคร่าวๆเนี่ยเห็นว่ารอบๆสวนของป้าเนี่ยนะครับเขาก็มีเทคนิคของเขาเขาก็ทำของเขาเหมือนเดิมทุกปี
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
และปีนี้ปี 2567
จ้ะ
ใครๆก็รู้นะทำสวนทุเรียนปีนี้มันยากมาก
จ้ะ ยาก
ดอกไม่ออกต้นเป็นโรคอากาศสวิง
อ่า อืมร้อนจัด
ปรากฏว่าสวนป้าออกดอก
แล้วก็ไม่ร่วงด้วย
ไม่ร่วงด้วย <laughs> ทีนี้ เมื่อกี้ครับเทคนิคที่ป้าแชร์มาเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่าการทำสวนของป้าเนี่ยนะครับไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวาย
จ้ะ
ชาวบ้านแถวช่องเขาไปดู CN ratio ไปกักโศกไปทำตัวนั้นตัวนี้อันนี้เราไม่ก้าวล่วงกันแต่วันนี้เรากำลังจะมาคุยถึงวิธีการที่มันง่ายมากๆ
ไม่เลย
ซึ่งคนทำทุเรียนมือใหม่อยากจะหาวิธีการที่ง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือมันดีต่อสุขภาพของ
จ้ะ
ทุเรียนแล้วก็ดีต่อสุขภาพของคนทำด้วย
จ้ะ จ้ะ
นะครับก็คือ เราเห็นว่าคุณป้าแทบจะไม่ใช้เคมีเลย
จ้ะ
นะครับเพราะว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องสุขภาพก่อนหน้านี้ดมสารเคมีนานๆเนี่ยก็เห็นป้าบอกว่ายังไงนะล้มที่ไหน
ใช่ ใช่ เหนื่อยล้มในห้องน้ำ
ล้มในห้องน้ำนะครับ แต่พอหยุดการใช้เคมีมาใช้ตัวเทอร่ายาฟู2 ปีมานี้ กินข้าวได้
กินข้าวได้แข็งแรง
หายใจอิ่ม
อ่ะ
เดินเหินสะดวกขึ้น
อ่ะ สบาย
สบายเลยเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของการ ใช้เทอร่ายาฟูใช้เทอร่าเทพดินนอกจากต้นทุเรียนจะสุขภาพดีคนก็สุขภาพดีด้วย
ดี
นะครับ กำลังจะบอกว่า รอบๆข้างเนี่ยนะครับ ตอนเนี้ย ไม่ออก ไม่มีลูกเลย แต่ของเรามี
มี
แล้ววิธีการของป้าคือง่ายมาก
ของเขางามด้วยใครไม่ออก
ป้าช่วยแชร์หน่อยได้ไหมครับว่าป้าทำทุเรียนตั้งแต่ใบ1ใบ2ใบ3ป้าให้น้ำยังไงครับ
ก็ให้เสมอไปไม่มีกักไม่มีอะไรไม่มีเพิ่มไม่มีอะไรให้
ให้น้ำวันละกี่นาทีครับ
ครึ่งชั่วโมง
ให้ครึ่งชั่วโมงกี่วันให้ครั้งหนึ่งครับ
3 วันในครั้งหนึ่ง
3วันให้ครั้งหนึ่งตั้งแต่ทำใบ1ก็แบบนี้
แบบนี้
ใบ2ก็แบบนี้
ก็แบบนี้
ใบ3ก็แบบนี้
มีลูกก็แบบนี้
มีลูกก็แบบนี้จนมีลูกจนอีกไม่กี่วันก็เก็บแล้วเนี่ยอีกประมาณ60วันได้ไหมเก็บนะ
จ้ะ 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 จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ซับซ้อนไม่วุ่นวาย
ไม่วุ่นวาย
เราแค่เพิ่มอันนี้เข้าไป
ใช่
คือทุก7วันทุก10วันพ่นครั้งหนึ่ง
ใช่
หรือเมื่อกี้ที่ป้าบอกเดินเดินดูเอ๊ะถ้ามันไม่ได้มีมาลงมาแรงให้เห็น เราก็ยังไม่พ่น
ไม่พ่น
แต่ถ้ามันเริ่มมีมาลงมาแรงให้เราเห็นเราก็เริ่มพ่นเลย
ใช่
นะครับอันนี้คือเทคนิคของป้า
ใช่
ซึ่งง่ายมากไม่ซับซ้อน
อ่า
ปุ๋ยใช้สูตรอะไรครับ
ปลานิลทอง
ปานินทองบอกยี่ห้อไปเลยไม่เป็นไรแบ่งๆกัน
จ้ะจ้ะ
ปานินทองเป็นสูตรเสมอ
จ้ะ
อ๋อแล้วก็ใช้อีสูตรเนี้ยตั้งแต่ทำใบเลย
จ้ะ
แล้วทำดอกเปลี่ยนสูตรไหม
ก็ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนด้วย <laughs> เป็นสูตรการทำทุเรียนที่โคตรง่ายเลยและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวผมพาเดินดูต้นครับทุเรียนสุขภาพดีครับเนี้ยบแล้วเดี๋ยวให้ดูทรงลูกทรงลูกโคตรสวยเลยนะครับไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับป้า
อ่า อ้าว
นี่นะครับผมป้าจรูญนะครับไม่ได้เอามาใช้เพียงแค่กับทุเรียนอย่างเดียวใช้กับมังคุดด้วย
จ้า
ซึ่งหลายๆสวนเขาไม่กล้าใช้เพราะมันเปลืองแต่ทำไมป้ากล้าใช้อ่ะ
ของมันถูกอ่ะ
<laughs> แสดงว่าที่เขาว่าไอ้เทอร่ายาฟูเทอร่าเทพดีมันแพงสรุปป้าบอกเอ้ยมันถูกเพราะผลลัพธ์มันได้เรื่องนะ
ใช่
ดูดิ
มันได้ผลเห็นทันตา
โอ้นี่ดูมังคุดนะครับป้าเอามาใช้กับมังคุดนะในขณะที่คนอื่นบอกเฮ้ยเปลืองไม่กล้าใช้แต่พูดก็พูดก็คือว่าป้าก็ไม่ได้ใช้เท่ากับทุเรียน
จ้ะ
คือก็ใช้มันน้อยกว่าทุเรียนหน่อยในขณะที่ทุเรียนอ่ะเราใช้บ่อยใช้เยอะแต่นี้ก็เว้นระยะห่างหน่อย
จ้า ใช่ จ้า
แต่เราเอามันมาบำรุงดินนะครับแล้วก็บำรุงบริเวณต้นอะไรพวกนี้ใบได้ฉีดไหม
จ้า จ้า ฉีด
ฉีดใบด้วยเหรอ
ฉีดหมดเลย
โอ้ยอย่า
ฉีดข้างในด้วย
ผมคิดว่าป้าฉีด
แล้วมาฉีดข้างนอก
แค่ดินฉีดทั้งต้นเลย
ไม่ ฉีดข้างในด้วยฉีดทั้งต้นฉีดข้างในแล้วก็ลงมาเนาะ
โอ้ยอย่าใจถึงจังอะ
<laughs> พอฉีดนั่นน่ะแล้วมาฉีดข้างนี้อีกแล้วมันก็ลงดิน
แต่พอเราใจถึงกับต้นเนี่ยนะครับต้นเขาก็กล้าตอบแทนเราด้วยผลลัพธ์ที่ดีไงครับ
ดูใบนี่ดูใบน่ะมันใหญ่
นะ ใบใหญ่นะแล้วก็เนี่ยลูกสวยสวย
มันใหญ่
นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของสวนมังคุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูทุเรียนต่อนะครับผมทุเรียนนี่ได้ข่าวว่าโห ลูกสวยงามไซส์เท่ากันออกเสมอออกพร้อม
ไม่รุ่นเดียวอ่ะ
รุ่นเดียวกันน่ะ
รุ่นเดียว
ก่อนหน้านี้ทำทุเรียนมาไม่เคยเจออย่างนี้
ไม่เคยมีแบบนี้
ออกสเปะสปะออกไปเรื่อยเปื่อย
ใช่ มองไม่รู้ว่าอันไหนรุ่นหลังอันไหนรุ่นแรก
มันออกมาเดี๋ยวตรงนี้เป็นมะเขือตรงนี้เป็นหางแย้ตรงนี้เป็นดอกมาน
ใช่ ใช่ ใช่
ตรงนั้นเป็นลูก
ใช่
เรียกว่ารวมรุ่นเลย
รุ่น <laughs> สองรุ่นสามรุ่นอ่ะ
<laughs> มี อ๋อไปเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าปะ
นี่รุ่นเดียวมันจะตายอยู่แล้วไม่มีใบแล้วเนี่ย
ต้นนี้ก็คือเพิ่งฟื้น
จ้ะ
ใช้เวลาใช้ของเราก็อย่างที่ว่าประมาณเกือบ2 ปี
จ้ะ
พอฟื้นปุ๊บ ป้าไม่ได้ตั้งใจทำลูกแน่นอน
ไม่ตั้งใจอ่ะ
ก็คือให้น้ำวันละครึ่งชั่วโมงอย่างที่ว่า
ใช่
3 วันให้ทีนึง
ใช่
เอาเทพดินยาฟู่มาฉีดรอบทรงพุ่ม
อ่า อ่า ตายก็ตายไปเอออยู่ก็อยู่ไป
ฉีดที่ต้น มึงจะตายก็ตายมึงจะอยู่ก็อยู่
ใช่
แล้วแต่มึงปรากฏว่าปีนี้
<laughs>
ออกลูกมา แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับสังเกตนะครับลูกเนี่ยไซส์เขาใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็เรียกว่ามันออกมารุ่นเดียวกัน
จ้ะ
นะครับผมลูกเท่ากันเลยเท่ากันหมดเลย
จ้ะ
นะครับผมอย่างนี้ก็คือการทำงานเราก็จะง่ายขึ้น
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ตอนคัดตอนเก็บตอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนให้ปุ๋ยก็ไม่ต้องกังวลอ๋อ
ใช่ทำสบาย จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูนี่ดูนี่ ต้นมันขยายเห็นไหมครับ อันนี้ต้นมันปรินะเพราะว่า
ที่ แรก มันจะมีรูเลยนะรูหนอนนี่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 รูหนอนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย่เนี่ยรูหนอนฉีด
รูหนอนนะครับ
เออปลา
ตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนี่
จ้ะ
มันสมานแผลแล้วนี่
ปลาฉีดเอายาฉีดเข้าไปไง
โอ้เอายาหนอนฉีดเข้าไป
จ้ะ
โอ้ให้แมงตายอยู่ในรูนั่นแหละ
เอาเชื้อราเนี่ยเอากระบอกฉีดไงบอกฉีดเข้านี่เลยอ่ะ
โอ้ เอายาหนอนผสมเทอร่ายาฟูเทอร่าเทบินแล้วอัดเข้าไปข้างใน
จ้ะ จ้ะ
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดละมึง
<laughs> ก็คนทำไม่เป็นเนาะเออ
ต้นนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน
มี
ที่เคยเล่าว่าน้ำเหลืองไหลใช่ไหมครับ
จ้ะน่ะ
น้ำเหลืองไหล
เนี่ยเนี่ย
นี่คือรอยแผลเก่าหมดเลยเป็นไฟท็อปเป็นอะไรนะครับผม
อ่า อ่าเนี่ย
ก็
เนี่ยนี่ก็รู้มันเนี่ยนี่รูหนอนเนี่ย
โอ้นี่ก็โดนหนอนเจาะด้วย
อ่า
โอ้ แต่ตอนนี้เป็นยังไงครับ ฟื้นนะครับผมต้นสมบูรณ์นะครับแล้วก็ให้ลูกที่ ไซส์ใกล้เคียงกันนะครับนี่แบบนี้โอ้ที่สำคัญคือต้นเขาโตชัดเจนเลยนะครับ
อ่า
นี่เราไปดูต้นถัดไปครับนี่ระวังนะครับคุณป้าเดี๋ยวเดินเตะ
ใช่
ผมคว่ำไว้
ถากหญ้าเมื่อวาน
ผมคว่ำไว้นี่
<laughs> ชอบชอบ
โอ้โห
ชอบตัวนี้
ไอ้นี่มันเป็นโรคเหมือนกันไหมเนี่ย
<laughs> ตัวนี้ยังไม่เป็น
ยังไม่เป็น
จ้ะ
เนาะถึงว่านะเขาให้ลูกเยอะกว่า
อืม
ต้นอื่นเลย
อืม
นะครับผมอันนี้ป้าเคยคัดดอกไหมครับ
อืมต้น เออ
เคยคัดดอกแต่งดอกไหมฮะ
ไม่ได้แต่งดอก
ไม่ได้แต่งด้วย
แต่งแต่ยอดยอดนุนสอย
แต่งแต่ยอด
เออสอยได้ยอดยอดนุนออก
ก็คือปล่อยให้เขาล่วงหลุดตามธรรมชาติ
ใช่
โอ้ป้านี่สายธรรมชาติสุดๆเลยนะ ตั้งแต่ให้น้ำ <laughs> โศกเสกก็ไม่กัก CN ratio ก็ไม่รู้จัก ให้น้ำปกติ จะให้ดอกก็ให้เรื่องของมึง
เออ
จะโตจะรอดแล้วแต่ให้ธรรมชาติจัดสรรอ๋อนี่แล้วดูนี่คือผลลัพธ์ของความเป็นธรรมชาตินะครับ
แล้วแต่
คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเลยก็คือว่าอะไรครับ เนี่ยครับเวลาที่มันออกพร้อมออกเสมอเนี่ยนะครับแล้วออกเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยมันจบครับแล้วดูทรงนะครับทรงทุเรียนเนี่ยโอ้โหทรงแบบนี้นะครับผมมันกลมครับแล้วก็เขาเรียกว่าทรง5ภูเต็มเนาะไอ้อย่างนี้นี่เราเห็นอนาคตนะเห็นค่าตัวละ รู้แล้วค่าตัวประมาณไหน <laughs> นะครับแบบนี้มีความสุขไหมครับแบบนี้
มีความสุข
เดินวันละกี่รอบเนี่ย
ไม่อยากไปไหนวันหนึ่ง3-4 รอบ
เดินอยู่ในสวน
ไม่อยากออกไปไหนมองไปก็มีความสุขไง
เดินยิ้มไปเรื่อย
อืม ยิ้มนอนฟังวิทยุนั่นแหละ อ่า
นะครับ สำหรับคนที่ รู้สึกว่าไอเทอร่ายาฟู่เนี่ยมันราคาสูงป้าบอกว่ามันเป็นยังไงครับ
มันก็ไม่สูงอ่ะ
ราคามันกับคุณภาพแบบนี้มันคุ้มไหมครับ
มัน คุ้มเกินคุ้มอีก
คุ้มเกินคุ้มนะครับ
เออ
สำหรับคนที่มีสวนเล็กๆอยากทดลองใช้แต่ยังสองจิตสองใจ
บอกเขาเฉยอ่ะ
บอกเขาแล้วเขาเฉย
อ่า
ป้า อยากมีคำพูดอะไรบอกให้เขาลองใช้ครับ
อยากให้เขาลองใช้อ่ะไม่ได้มากลองใช้สักชุดสองชุดนึง
นะ
อืม
ถ้ามันจะไม่ดีเดี๋ยวต้นไม้มันบอกเราเอง
ก็ใช่อ่า
จากประสบการณ์ป้า แบบเพื่อนบ้านไม่ยอมใช้ทุกวันนี้เป็นไง
มีเพื่อนเอาไปใช้อยู่คนหนึ่ง
ครับ
เขาลองเอาไปใช้ตัวเล็กๆก็ตัวเล็กงาม
เป็นไงครับ อ๋อต้นเงินก็โตเร็วใบรัดดี
อ่า อ่า
คือเรียกว่าเราบอกใครไปเราไม่เคยเสียชื่อ
อ่า
นะดีหมด
นี่น้องสาวว่าเจ๊เดี๋ยวหนูขึ้นมาเดี๋ยวจะให้เจ๊ซื้อสักสองชุดหนึ่งน้องไปอยู่
อ๋อซื้อไปฝากเขาเขาฝากซื้อ
เขาอยู่หัวหินนู่น
อ๋อ
แล้วลูกสาวก็ทำอยู่นี่
ครับผม อ๋อก็คือ เรียกว่าพอเราใช้ดีเราก็บอกต่อ
เขาเห็นไงไม่ได้บอกเขาเขามา
เราไม่บอกด้วยเขามาล้วงลับตับแตกเรา
อ่า เออเออ เจ๊ทำไมของมึงสวยอะไรมันถามเนาะเออ
กลายเป็นว่า ต้นทุเรียนของเรา เป็นคนบอกเล่าซะด้วยซ้ำ
อ่า อ่า
ตัวเราอยู่เฉยๆ
ว่าโอ้เดี๋ยวนี้ งามเนาะเขาว่าก่อนนี่มันจะตายหมดแล้วไม่ใช่หรือเขาว่างี้ อ่า
พอมาเห็นสวนทุเรียนเราถามเลยว่าเราใช้อะไรบ้าง
อ่า
เราไม่ทำไมเราไม่บอกเราใช้ปานินทองทำไมเรามาบอกใช้ยาฟูเทพดินมา
โอ้ไปปลดเขาทำไมเล่า
ไปปลดเขาทำไมเล่า
อุ้ยก็เราก็อยากให้มันเขาดีเหมือนกัน
นี่แต่ไม่ใช่ปานินทองไม่ดีนะผมออกตัวกันนะเขาดีแต่เขาเป็นปุ๋ยไงของเราไม่ใช่ปุ๋ยนะ
ใช่เออของเขาเป็นปุ๋ย
เราออกตัวแบบนี้นะ ของเราไม่ใช่ปุ๋ยนะแต่ของเรากลายเป็นว่าของเราขาดไม่ได้
อ่า อืม มันจะชอบมันชอบไอ้นี่น้องอะมันชอบ
อืม อืม
มัน
ครับผมสำหรับใครที่ฟังอยู่นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆชาวสวนทุเรียนนะครับตัดสินใจใช้เถอะครับผมลองอย่างนี้นะครับ แบ่งพื้นที่ออกมาครับแล้วก็ลองใช้ครับแต่คนที่เป็นชาวสวนส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะลองใช้ทีอะไปลองทำไมทีละ3ต้น5ต้น10ต้นลองเขาก็ลองทั้งสวน
ก็ใช่
ถูกไหมครับ
อ่ะ
นะนี่ผมคุยกับใครเขาก็แบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับผมสั่งซื้อนะครับผมได้เบอร์โทรที่วิ่งอยู่ข้างล่างนี้หรือคอมเมนต์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า